ก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ผมDoYumMySTarนะครับและตอนนี้ก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า BlueArchive นะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับรายละเอียด patch ที่จะเข้ามานี้ในเกม BlueArchive นะครับผมของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน patch ของ BlueArchive นั้น patch หน้ามีอะไรกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยก็อย่างแรกเลยนะครับผมที่เขาอัปเดตมาเหมือนจะเป็นระบบ หอพักนะครับผมเขาจะอัปเดตหอพักแบบฮาโลวีนเข้ามานั่นแหละครับผมก็เขาจะเอามาใส่ใน ระบบ login นะครับผมเหมือนจะเป็นระบบ login นะแบบว่าเป็น login ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7นะครับผมซึ่งแต่ละวันก็คือตั้งแต่วันที่1 2 3 4 5 6ก็จะได้เพชรนะครับผมส่วนวันที่7ก็จะได้เป็น ของแต่งพวกหอพักของนักเรียนนะครับผมก็นั่นแหละครับผมเป็นของฮาโลวีนเนาะเป็นของ limited ก็คือถ้าเกิดใคร login 7วันนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะหาไม่ได้แล้วนะครับผมถ้าคนที่มาเล่นหลังจากนี้นะผมก็เป็น limited ไปเลยนะครับผมก็สำหรับอัปเดตต่อไปนะครับผมที่จะเข้ามานั่นก็คือตัวละครใหม่อย่างน้องแม่ชีนะครับผมน้องแม่ชีเป็นตัวละคร2ดาวนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าเขาจะเปิดเนื้อเรื่องบทใหม่ด้วยแหละก็คือเป็นโรงเรียนโบสถ์นะครับผมก็เป็นตัว special นะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการใส่โล่ให้กับทีมเรานะครับผมนั่นแหละค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผมโล่ต้องเรียกได้ว่าโล่นี่อยู่นานมากเลยนะครับผมก็โล่นี่ค่อนข้างมีประโยชน์เลยเรียกได้ว่าตัวละครของเกมนี้นะครับผมยังไม่มีตัวละครที่ใส่โล่นะครับผมที่เป็น special เนาะตัวนี้อาจจะเป็นตัวแรกเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดู skill น้องแม่ชีกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าน้องแม่ชี skill เป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลย นี่ฮะดูฮะ ดูสินั่นไงน้องแม่ชีใส่โล่แล้ว แล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมที่จะเข้ามานั่นก็คือน้อง โรงเรียนโบสถ์เช่นกันนะครับผมเป็นตัวละครใหม่3ดาวนะครับผมตัวนี้ก็เข้าตู้มาก็ไม่ limited นะครับผมก็จะเปิดตอนไหนก็ได้นะครับผมจะเก็บเพชรไว้เปิดตู้หน้าก็ได้นะครับผมก็นั่นแหละตู้นี้เป็นตู้ที่ไม่ limited เนาะ สำหรับน้องผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันใครที่แปลชื่อได้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมก็ สำหรับตัวน้องตัวละครนี้นะครับผมฟอนต์นะครับผมแน่นอนครับเป็นตัวฟอนต์นะครับผมก็คือตัวละครแท้งนั่นเอง ซึ่งน้องคนนี้เขาจะมาเป็นแท้งนะครับผมสายกระสุนฟ้านั่นเองนะครับผมก็สำหรับตัวละครนี้นะครับก็เป็นแท้งนะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่า ulti นะครับผมจะเป็นการ heal ตัวเองนั่นเองนะแล้วก็เหมือนกับว่า passive น้องนะครับผมจะมีการ ทำให้การใช้ท่าไม้ตายนั้นแรงขึ้นไปด้วยนะครับผม passive น้องเท่าที่ดูใน EX อะเนาะ เรามาดู ulti กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนี่เดี๋ยวนี่วิดีโอเดี๋ยวผมให้ดูฮะ ดูดิ ว่าน้องจะหยิบนมมากินน่ะน้องโคตรน่ารักเลยนะครับผมน่ะ ดูดิขนาดในรูปอ่ะน้องยังถือนมกล่องอยู่เลยฮะว่าน่ารักไหมน่ารักมากๆฮะบอกเลยว่าใครที่ รีบก็กดได้เลยนะครับผมแต่ว่าผมคงไม่กดนะ <laughs> เพราะผมคงเก็บไว้ตู้หน้าเพราะน้องไม่ใช่ limited ยังไงล่ะไม่ต้องรีบก็ได้นะครับผมแล้วต่อไปที่จะพูดถึงนะครับนั่นก็คือบอสตัวใหม่นั่นเองนะครับผมที่จะอัปเดตมาในวันที่27นี้นะครับผมบอสตัวใหม่นะครับผมเปโลลอดซิล่านะครับผมเป็นบอสสายกระสุนฟ้านะครับผมเท่าที่ผมไปส่องมาแล้วก็วิธีการเล่นก็น่าจะ เคลียร์ลูกน้องละมั้งก็บอสตัวนี้เขาปล่อยลูกน้องออกมาด้วยนะครับผมเป็น เปโลลอสซิล่านะครับผมเป็นตัวเล็กๆ4ตัวนะครับผม4หรือ6ตัวไม่รู้นะครับผมแต่ว่าก็อยู่ในประมาณนี้แหละนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็เป็นระบบทางด้านของการอัปเกรดนะครับผมเป็นการ เพิ่มระบบปืนเข้ามานะครับผมเราสามารถอัปเกรดปืนให้มันแรงยิ่งขึ้นแล้วก็มี passive ที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ รู้สึกว่าเท่าที่ดูมาเขาน่าจะใส่ระบบเนี้ยมากับทุกตัวละครเลยนะครับผมแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งนะครับผมการที่เราจะอัพอาวุธของเราได้นั้นเราต้องมี5ดาวนะครับผมก็คือตัวละครนั้นเราต้อง5ดาวแล้วนะครับผม นี่แหละครับเงื่อนไขในการอัพของอาวุธนะครับผมก็ระบบนี้ก็น่าจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็มี passive ที่ต่างกันออกไปด้วยนะครับผมก็ถ้าใครจะอัพอาวุธของตัวอะไรก็ต้อง5ดาวนะครับผม <laughs> ก็คิดดีๆนะครับผม หรือว่าตัวไหนที่เล่นเป็น main หลักๆก็ไปขึ้น5ดาวแล้วก็ทำอาวุธนะครับผมก็จะได้ตัวละครที่เก่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ระบบต่อไปนะครับผมเป็นระบบหอพักเช่นกันนะครับผมเป็นระบบที่ เฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านของแต่ละชิ้น ในบ้านนะครับมันสามารถ interact กับ ของตัวละครนั้นๆได้แล้วนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะมี preview ให้ดูนะครับผมว่าตัวละครไหนตัวละครไหนเขา interact กับ ของแต่งบ้านชิ้นไหนนะครับผมไปดูกันเลยเนี่ยฮะสังเกตได้ฮะก็จะมีตัวละครที่กำลังรดน้ำต้นไม้ฮะแล้วก็เล่นเกมนะครับผมแล้วก็กำลังกินอาหารเนี่ยฮะอย่างน้องนมสดนะก็จะกินพวกเค้กเห็นไหมกินของหวานนะแล้วก็ตามด้วยนมเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยนั่นแหละครับผมก็เป็นระบบที่น่ารักมากนะครับผมก็รอระบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมก็เนี่ยแหละครับผมระบบของหอพักที่จะให้ดูแล้วก็มีอีกหนึ่ง ระบบนะครับผมที่จะเข้ามาไม่ใช่ระบบสิต้องเรียกว่าเขาจะขยายพื้นที่หอพักนะครับผมให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับผมว้าวทีนี้เราก็จะสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปผมว่าทุกคนน่าจะรอสิ่งนี้กันแล้วนะครับผมก็เป็นสำหรับ collabo นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า collabo ตัวที่เขา collabo มาเป็นตัวอะไรนะครับผมไปดูกันเลย
先生のために歌ってもいいですか？
นี่ดูสิฮะ collabo ฮะฮัตสึเนะมิคุนะครับผม combo กับ BlueArchive นะครับผมนี่ดูดิน้องคนน่ารักเลยเห็นไหมว้าน่ามาอยู่ในเกมปืนอ่ะโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยเห็นไหมโอ้ดูดิออกมาเต้นด้วยเนี่ยโอ้โหน่ารักมากดูดิ ในอันนี้ก็น่าจะเป็นมินิเกมนะครับผมที่จะมาในอีเวนต์นี้นะครับผมก็ นี่ครับผมสำหรับฮัตสึเนะมิคุนะครับผมก็จะมากับอีเวนต์ของ BlueArchive นะครับผมมากับอีเวนต์เป็นอีเวนต์ limited เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเกม rhythm ให้เล่นด้วยนะครับผมเป็นมินิเกมของอีเวนต์นั่นเองนะครับผมเท่าที่ดูนะครับผมก็ ตัวนี้เป็นตัว limited เนาะเป็นตัวสาย special ด้วยนะครับผมก็นั่นแหละ งั้นเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวละครมิคุนั้นเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ ทำอะไรได้บ้างนะครับผม มิคุนะครับจะมาเป็น special นะครับผมนางจะมาเป็นสาย special นะครับผมแล้วก็เป็นกระสุนแดงนะครับผมเป็นกระสุนแดงแล้วก็เท่าที่ดูนะครับผมถ้าไม่ตายนะครับผมถ้าไม่ตายของนางคือการที่นางลงมาเต้นแล้วก็ฮิวนะครับผมหลังจากนั้นนางก็จะทำการ buff damage เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมนะครับผมแล้วก็ทำการล้าง debuff เมื่อนาง เต้นจบนะครับผมน่าเป็นไงมีหลายสถานะเลยนะ ตัวนางโคตรจะมีประโยชน์เลยนะครับผมก็สำหรับมิคุนะครับผมใครที่เป็นแฟนมิคุก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้นะครับผมแน่นอนครับว่าเกมนี้นี่บอกเลยว่าไม่ต้องเติมก็เก่งได้นะครับผมก็ใครที่รอมิคุนะผมก็รอได้นะครับผมแต่มิคุจะไม่ได้อัปเดตวันที่27นะ ก็ถ้าให้ผมเดานะครับผมมิคุน่าจะมาวันที่3เดือนหน้านะครับผมก็ อีเวนต์มันมาวันนั้นน่ะเนาะ <laughs> นั่นแหละครับผมก็มิคุน่าจะมาวันนั้นแหละครับผมแล้วก็จะมีอีเวนต์มินิให้เล่นนะครับผมแล้วก็จะมีมินิเกมอย่างเกมแนว rhythm ให้เล่นด้วยนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบมิคุนะครับผมก็มาเล่นกันได้นะครับผมหรือดองเพชรรอกันได้นะครับผม ก็สำหรับ patch นี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมเท่าที่ผมไปดูไลฟ์มาผมบอกเลยว่าผมดูเต็มชั่วโมงเลยนะครับผมไลฟ์2ชั่วโมงผมดูทั้งไลฟ์2ชั่วโมงเลยนะครับผมก็สามารถไปดูไลฟ์แบบเต็มได้ที่ช่อง Official ของBlueArchive Japan นะครับผมก็นั่นแหละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามได้เลยที่ช่อง DoYumMySTar นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ